วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็นแต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ เปิดรู้แต่ไม่เปิดกิเลส วันวันฉันจึงรู้เห็นแต่จิตใจของฉันเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันหลงไปกับกิเลส ที่อาจจะก่อตัวขึ้นมาได้ทุกขณะ ด้วยความไม่เท่าทันต่อตัวรู้ ของฉันเองนี่แหละ แต่ถ้าเข้าใจในตัวธรรมชาติเดิมแท้ ที่เงียบกริบได้นะ นั่นแหละ ความวุ่นวายทั้งหลาย มันย่อมจบลงทันที และไม่ถูกกำเริบใส่ ด้วยความคิดของเราอย่างมีเจตนา ในการสร้างกรรมใหม่ หรือเบียดเบียนต่อสรรพสัตว์ด้วยกัน การรู้เห็นตัวเอง จึงเป็นการวางจิตของเราเอง ให้รู้เท่าทันต่อมายาสมมุติ ที่วางเฉยได้อย่างรวดเร็ว ไม่ก่อความวุ่นวายเดือดร้อน ให้กับตัวเราเอง เริ่มรู้ ก็ที่เรา ก็ให้จบสิ้นเสียที่เรา โดยตัวรู้นั้น มันยังเท่าทันความมีในตัวเราอยู่ ว่าไม่เคยมีเรานั้นจริงๆเลยสักครั้ง นี่แหละ วิถีของโลกมายา มันจบลงด้วยการรู้เห็นตัวเราเอง ตามสมมุตินี่แหละ ไม่มีอย่างอื่น ที่นอกเหนือจิต หรือคิดแบบยึดมั่นกับสิ่งใดๆแล้ว ที่มันจะพาเราไปให้พ้นโซ่ตรวนของวงจรบ่วงกรรมนี้ได้ ก็ลองมองออกไปรอบๆตัว ณ ขณะนี้ดูสิ อะไรที่ว่าเป็นอะไร เรารู้อยู่ในความจำที่บันทึกไว้ หรือสิ่งเหล่านั้นภายนอก มันตะโกนบอกเรา ว่ามันคือสิ่งนั้นสิ่งนี้ เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้กันละ ถ้าลองย้อนกลับไปอ่านหรือกลับไปฟังประโยคที่ว่า รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็นแต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง นี่แหละ มันเป็นหลักการรู้ที่เท่าทันต่อตัวรู้ เพื่อเอาไว้ป้องกันการหลงยึดมั่นกับสิ่งใดๆอยู่แล้ว ดังนั้น วันๆเวลามีเรื่องราวเข้ามาให้รับรู้ แล้วเกิดอาการอึดอัด ลองเอาตัวรู้แบบวิธีนี้มาใช้ดู ว่าสติปัญญาของเรา จะไปกับมันได้ไหม เอาอยู่ไหม ถ้าวางเฉย ต่อเรื่องสมมุติ นั่นลงได้ เราก็หลอดพ้นจากการทำร้ายตัวเราเองไป แต่ถ้าวางลันลงไปไม่ได้ ก็แสดงถึงตัวกิเลส กับตัวอารมณ์ มันยังมีอิทธิพลเหนือจิตใจของเราอยู่ ย่อมกดข่มกักขังเราเอาไว้ ให้ต้องผจญกับอาการที่เรียกว่าเป็นทุกข์นั่นแหละ การฝึกจิตถึงจิต มันแวบเดียวก็ถึงกันแล้ว มันช่วยให้เรามีสติ มีปัญญาที่จะพิสูจน์ความจริงแท้ ที่ไร้มายาได้ เมื่อมายามันไม่มารบกวน ผูกพันจิตใจของเรา จิตใจของเรา มันก็เป็นอิสระของมัน ตามธรรมชาติเดิมๆของมัน อยู่ในที่ตั้ง อย่างเงียบกริบได้ นี่ ถึงฉันจะใช้มายามาสื่อสารต่อพวกเรา ขณะที่รู้ ว่ามันพลาดจากความจริงแท้อยู่นี้ แต่มันก็สามารถ พาพวกเราออกจากป่าของความคิด ได้อยู่เนาะ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี